สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห เด้งอีกแล้วฟูมากแม่
เด้งได้เด้งดี
นะคะ ตัวนี้มารีวิวนะคะ งานกระสอบน้องใหม่ป้ายแดงนะคะ งานเกาหลีกันบ้างนะ ตัวนี้ KR 038H นะคะ 038 H Hot ม้านี่แหละ038 H Hot ม้างานตัวนี้เป็นงาน H Hot ม้านี่แหละ เป็นงานกางเกงของคุณผู้ชาย เดี๋ยวงานจะออกแบบไหนไปดูกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยไปดูกันเลย
เฮ็ดหยัง
นะคะ ตัวนี้เป็นงานกางเกงของคุณผู้ชายนะจ๊ะนะ เดี๋ยวดูเนื้อผ้าด้านในนะคะ ตัวนี้เป็นงานกางเกงสีออกไปทางแบบสีเข้มสีสุภาพเนาะพี่เนาะ
ใช่
เหมือนสไตล์สแล็กเลยอ่ะ
เหมือนสไตล์แบบว่าเป็นงานสแล็กนะคะ
สแล็กทำงาน
งานสแล็กมีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่เลยนะคะ ปนมานะคะ ตัวนี้มีเป็นผ้าคอตตอน ผ้าทรงสแล็ก
เป็นงานกางเกงขายาวผู้ชาย
ทำงาน
กางเกงทำงานสีเข้มนะคะทรงสแล็กนะ
ครับผม
ตัวนี้ค่ะ
โอ้
รหัสอะไรนะจ๊ะน้องพลอยจ๋า
038H ค่ะ
รหัส 038H กางเกงขายาวชายสีเข้มนะ
ครับ
เป็นงานออกแบบผ้าสแล็กผ้าวู
ใช่
ใส่ทำงานได้ใส่แฟชั่นได้ถ้าชอบความวินเทจนะจ๊ะ ตัวนี้น้ำหนัก 100 กิโลนะคะ น้ำหนัก 100 กิโลนะจ๊ะลูกค้าจ๋า งานตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นงานที่เรียกได้ว่าเป็นงานขายาวแนวสุภาพนะคะ อาจจะมีติดเป็นงานบุขนนะคะ ติดเป็นงานบุขนไปด้วยนะคะ บุขนบุซับด้านในนะ ใครสนใจนะคะ สั่งซื้อสินค้าตัวนี้ก็ทักหาแอดมินได้เลยนะคะ เป็นงานกางเกงขายาวชายสีเข้มแนวสแล็กอาจมีติดบุขนไปด้วยนะ
บุด้านในปะ
แอดมินก็ยังไม่รู้ว่าจะเรียกว่าชื่อรายการอะไรดี
จ้า
แต่ถ้าดูคลิปแล้วสนใจชอบตอบโจทย์ก็สั่งได้เลยที่หมายเลข KR
038H ค่ะ
038H นะคะ
ตัวนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นงานรวมแบบว่ากางเกงทำงานคุณผู้ชาย ซึ่งมีติดทั้งหนาทั้งบาง ทรงสแล็กไม่มีซับในนะคะ ติดไป
มีหรือว่ามีซับในก็มี
ใช่มีทั้งแบบมีซับในและไม่มีซับในบางตัวเป็นบุขนด้านในนะคะ โดยรวมสีเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นงานกางเกงทำงานเลยก็ว่าได้
สุภาพสีสุภาพ
ใช่
เราขออนุญาตเรียกชื่อรายการนี้ว่าเป็นกางเกง
เลย
กางเกง
ทำงานชาย
สีเข้มด้วย
สีเข้มนะคะ
สีก็จะออกไปอย่างที่ลูกค้าเห็นเลยค่ะ โทนสีเทา สีกรม สีดำเข้มนะคะ เหมาะกับการใส่ทำงานมาก ทรงส่วนใหญ่ก็คือของผู้ชายเลย ทรงแบบว่าเอวต่ำ
เอวต่ำขายาว
เอว
อาจจะมีแบบว่าขาลอย 5ส่วนไปบ้าง
ทรงสแล็ก
เพราะว่าอะไร
ใช่จ้ะ
ขาลอย5ส่วนเนี่ยค่ะ ลูกค้ามันใส่กับคัชชูสวยนะ
ถูกต้อง
ใส่กับคัชชูหัวแหลมหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยสวยนะคะ ตัวนี้นะ ใครสนใจก็สั่งได้เลย ตัวนี้เป็นงานนำเข้าจากเกาหลีนะ
แบรนด์มาอีกแล้ว
มีแบรนด์ติดปนมาด้วยจ้า
อุ้ย Giordano เยอะมาก จากที่เปิดหลายๆกระสอบเนี่ย งานแบรนด์ Giordano ลูกค้าใครที่เดินห้างบ่อยๆ จะเจอแบรนด์นี้บ่อยมากในห้างสรรพสินค้าบ้านเรานะคะ
โปโลแนน
บอกเลยว่างานตัวนี้เนี่ยไซส์ใหญ่กว่างานญี่ปุ่นเยอะเลยนะคะใครที่แบบว่าเปิดงานญี่ปุ่นอุ๊ยพูม่าแม่พูม่าดีมาก
ใช่ เป็นพูม่าบุคคล
ใช่เป็นงานติดงานบุคคลอันนี้เปิดกันสดๆเลยนะลูกค้านะ
แล้วก็โปโลไซส์ใหญ่เล
ว้าว
ย นี่เห็นไหม
เหมือนว่าเอวจะใหญ่กว่างานญี่ปุ่นนะ
ใช่
ใหญ่มากจ้ะ
เอวใหญ่กว่างานญี่ปุ่นแต่ไม่ใช่ไซส์
เอวใหญ่
oversize แบบงาน US ที่แบบเอว40 บวกบวกแล้วขายไม่ได้นะ
ครอกโคได
จะมีติดเป็นกระเป๋าข้างมาด้วย
ลูกค้า จ้ะนะเรียกได้ว่าเป็นงานแบบว่ากางเกงทำงานคุณผู้ชายเลยก็ว่าได้นะตัวนี้
สวยมาก
ลูกค้าใครสนใจสั่งซื้อสินค้านะคะ ทักแชทหาแอดมินได้เลยค่ะนะสินค้าน้องใหม่แกะกล่องนะคะ ฝากรหัสนี้เอาไว้ให้ลูกค้าได้ลองพิจารณากันด้วยนะคะ
มีมาแค่หนึ่งนะตู้นี้ตู้แรก
อุ้ย มีลูกนี้ลูกเดียวเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าใครสนใจสินค้านะคะ ทักแชทหาแอดมินได้เลยและเป็นงานแบรนด์อะไรเอ่ยตัวนี้
Uniqlo ค่ะ
Uniqlo มาแล้วจ้า โอ้โห
อยู่นี้อยู่นี้อยู่นี
ลูกค้า ดูสีดูแบบดูลายดูไซส์นะ
้ไซส์อ่ะ
ไซส์ก็คือแบบว่าเอวใหญ่นะ ไซส์เขาเรียกว่าไซส์ขายดี ไซส์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณจากที่แอดมินเห็นนะ ก็คือประมาณแบบว่าเอวคุณผู้ชายไซส์ S นะ 28 29 นะ ไปจนถึงไซส์ประมาณแบบ 36 38 เลยก็ว่าได้นะคะลูกค้า
เคยเจอที่จับมานะคะ ใหญ่สุดตอนนี้คือ38
ใช่นะคะ ลูกค้ากระสอบตัวนี้เนี่ยแล้วคละงานไซส์ใหญ่ไปเยอะมาก ออกงานไซส์ใหญ่ดีมากเลย ใครที่ยังไม่เคยลองงานเกาหลีนะ
ไซส์ใหญ่มันไม่น่ากลัวนะเหมือนผู้ชายเกาหลีอ่ะเขาจะใส่อย่างห้าส่วนไซส์ใหญ่อย่างเงี้ยเขาก็จะใส่เป็นขาลอยแล้วรัดเข็มขัดจับจีบหน้า
อ่าฮะ
เขาก็จะใส่แบบนั้น
ก็จะกลายเป็นแบบ ใช่
แฟชั่น
บางคนเอาไปขายเป็นทรงลุง เป็นทรง oversize ไปอีกนะคะ
ใช่
ลูกค้าจ๋า
ถ้าเป็นขายาวเอวใหญ่เขาก็จะใส่จับจีบหน้ามันก็จะออกเป็นสแล็กทรงลุง
ทรงลุงไปเลย
ใช่เพราะฉะนั้นนะคะเทคนิคการขายขายยังไงให้ขายออกไวนะพ่อค้าแม่ขายต้องตามเทรน
ถูกต้องค่ะ
วัยรุ่นเพราะว่าแฟชั่นมันเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะคะเพื่อจะให้ขายงานของเราได้ออกง่ายมากขึ้นนะ
ใช่เลย ใช่จ้ะ ตัวนี้บอกเลยว่าพลาดไม่ได้นะลูกค้า เป็นงานรวมกางเกงทำงานสีเข้มเลย มีติดบุคคลไปบ้าง นี่แบรนด์ออกอีกแล้วงาน Giordano นะ ออกรัวๆเลย แบรนด์นี้เจอเยอะเลยนะ ในกระสอบของเกาหลีนะลูกค้า
ใช่
ตัวนี้น้ำหนัก 100 กิโลค่ะ ลูกค้าจ๋า น้ำหนัก 100 กิโลยกกระสอบกันไปเลย จำนวนตัวโดยประมาณเนี่ย 200 250 ตัวโดยประมาณเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
นะ มีทั้งแบบว่าเป็นผ้าเขาเรียกอะไรนะ ผ้าคอตตอนบุ
ผ้าคอตตอนบูผ้าสแลกผ้าว
จ้ะ ผ้าโพลีมีติดไป
ูผ้าโพลีติดปนไปด้วยนะคะใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะเดี๋ยวลองโกยมาดูก้นกระสอบหน่อยสิจ้าว่า
นะคะ ใช่เลยอู้สวยมาก
มีงานยัดส่งยัดไส้มาไหมนะ
ใช
หรือว่างานเป็นยังไง
่
บางตัวมันอาจจะมีติดเป็นงานกระเป๋าข้างไปด้วยนะคะ ลูกค้าแต่ว่าก็ไม่มากเท่าไหร่ ในส่วนของทรงเนี่ยก็คือกระบอกเล็ก
อื
เว้ยโพเอมงานเกาหลีเลย
ม นี่ ลูกค้างานแบบว่าออกในกระสอบเกาหลีเยอะมากเลยนะแบรนด์นี้
อ่ะ ตัวนี้มันก็จะเป็นทรงแบบว่ากระบอกเล็กกระบอกใหญ่นะคะ
ครับ
มีเป็นเขาเรียกว่าทรงลุง5ส่วนนะ
ครับ
ขายาวนะคะค้าให้มาหมดเลยค่ะ นี่ขนาดก้นกระสอบยังสวยเลย แล้วก็ออกไปทางโทนสีเข้มสีสุภาพซะส่วนใหญ่นะ
จ้ะ
อาจจะมีลวดลายหรือว่าสีครีมสีพื้นติดมาเล็กน้อยนะคะ
อืม
ไม่มาก
อย่างตัวนี้
ใครชอบงานนี้ถูกใจงานนี้ก็จัดเลยนะ นี่ก็เป็นบุขนด้านในนะลูกค้า
ใช่จ้า
แต่ว่าบุขนก็จะไม่หนามาก
ถูกต้อง
เป็นเหมือนแบบ feel แบบเพิ่มความอบอุ่นนิดหน่อยหนุ่มออฟฟิศอย่างเงี้ยใส่ได้เลยนะคะ
นะ นี่ ใช่
ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะสำหรับรหัส KR งานเกาหลีค่ะ 038H นะจ๊ะ
ครับ ลูกค้าอาจจะแบบ เอ้ย แอดมิน เป็นงานบุขนทั้งกระสอบเลยหรือเปล่า ตัวนี้เป็นงานรวมเนาะพี่เนาะ
ใช
มีติด่บุขนไปบ้างนะคะ ลูกค้าจ๋าปนไปกับงานสแล็กที่เป็นแบบว่าผ้าบางนะ ผ้าบางผ้าหนาคละกันเลย โดยรวมส่วนใหญ่เป็นงานกางเกงทำงานสีเข้มนะ ลูกค้าจ๋านะ ลูกค้าจ๋าใครสนใจสินค้าตัวนี้มีมาแค่กระสอบเดียว กระสอบที่รีวิวอยู่นี้นะคะ
ใช่ แบรนด์ออกเยอะนะ
แบรนด์ออกดีมาก สภาพผ้าก็คือสด
สภาพใหม่แต่ว่าตำหนิก็อาจจะมีมาบ้างเนาะเล็กน้อยนะคะตามสภาพงานมือสองนะ
ใช่ จ้ะ เนาะ ใช่ค่ะ ลูกค้าขา แบรนด์ส่วนใหญ่เขาจะอยู่ตามขอบกางเกงนะสำหรับงานสแล็กอะไรอย่างนี้
ใช่
ใครที่สนใจสินค้านะคะ ทักแชทหาแอดมินได้เลย มีมาเพียงแค่กระสอบนี้กระสอบแรกกระสอบเดียวเลยนะคะ เอาล่ะ รีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะคะ พอหอมปากหอมคอนะ เห็นงานกันไปคร่าวๆแล้วใครถูกใจสั่งซื้อสินค้าได้เลยค่ะนะสินค้ามีกระสอบนี้กระสอบเดียวเลยนี่มีกางเกงก๊อปมาด้วยนะคะ วันนี้แอดมินและทีมงานรีวิวคร่าวๆประมาณนี้ค่ะนะคะ ไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ